สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับหมวดที่มีชื่อว่า Block Survival นะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์สุดเจ๋ง อย่าลืมกดติดตามช่อง Pedngi ช่องสำหรับคนหน้าตาดีกันด้วยนะครับยูฮู นี่มันลูกศรอะไรเนี่ย อ๋อ ต้องไปตรงนี้เหรอ โอเคเลย มีให้เลือกนะครับผม ท้าทายคนเดียวแล้วก็ท้าทายแบบร่วมมือนะครับผม งั้นเอาท้าทายคนเดียวก่อนดีกว่า จะดูว่ามันเป็นยังไงนะ ไปกันไปกันแล้วดูตัวเรายืนเต้นดิ <laughs> อุ้ยดูเต้นอย่างผิวเลยครับผมเฮ้ย อะไรกันเนี่ยโอ้โห ทำไมเป็นภาพแบบนี้วะ อันนี้มันยิงเองเหรอ นี่เลยมานี่เลย ตรงนี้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  นั่นแหละนั่นแหละเว้ยสัตว์ประหลาดมาสัตว์ประหลาดมาไม่นะอย่าเข้ามาอ๋อมันยิงเองมันยิงตัวใกล้ๆเราแค่วิ่งหนีอย่างเดียวโอเคตัวอะไรงูเหรอไม่เดี๋ยว เราขอไปเก็บเขียวๆก่อนขอไปเก็บเขียวๆก่อนโอ้ยเพียบเลยเพียบเลยอะไรกันเนี่ยโอ้อย่ามาตีเราโอ้ยโดดกันแล้วทีนึงเดี๋ยว ใจเย็นนะใจเย็นโอ้ยโอ้ยกอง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 โอ้โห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 อย่างเยอะอย่างเยอะเลยอันนี้ระเบิดระเบิดโอ้โห นี่ไงโกโก้ครันครับผมอุ้ย กล้องเริ่มซูมออกกล้องเริ่มซูมออกตอนนี้ มีเลือกระหว่างลูกไฟนะครับผมขวดระเบิดแล้วก็บาเบลเอาเป็นลูกไฟดีกว่าลูกไฟลูกไฟ มีเลือกอีกแล้วนะครับผมขวดระเบิดขีปนาวุธแล้วก็บูมแมลงงั้นเอาเป็นโอ้โหขีปนาวุธเลยนี่แน่เจ้ากลุ่มก้อนตายซะเถอะพวกแกอุ้ย นี่เจ้านายกำลังมา5 4 3 2 1 0ฮะ บอสเหรอนี่ ว้ายบอสเฉยเลยเสื้อเกราะแม่เหล็กเอาแม่เหล็กก่อนแม่เหล็กเอาไปดูดข้างๆจะได้แบบว่าง่ายๆนะครับผมเพิ่มพลังโจมตีเลย แล้วก็เพิ่มจำนวนการโจมตีเหรอเอาจัดไปครับผมจะได้ยิงแบบถี่ๆเนาะเฮ้ยของเย้ เฮ้ยอะไรอะกอง นี่เลยผมมายืนตรงนี้เลยมายืนตรงนี้เลย ได้มาแล้วไม่รู้ได้อะไรนะ <laughs> ดาบในมือแม่เหล็กนะครับแล้วก็ขีปนาวุธเหรอปลดปล่อยดาบหมุนรอบๆตัวเองลองอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองอันนี้คือเพิ่มพลังชีวิตทุกๆ10วินาทีเหรอโอ้ยเอาเลยเอาเลยไม่รอช้าเป็นไงเป็นไงเพื่อนๆโอ้โหตอนนี้ตัวเราเริ่มเก่งแล้วนี่บอสตายซะเถอะตายซะเถอะแกแม้เราจะไม่ได้เห็นหน้าบอสก็เถอะนะ <laughs> กระปุกออมสินนะครับรับเงินมากขึ้น มีเลือกระหว่างลูกไฟเชื้อเพลิงแล้วก็รองเท้าผ้าใบเอาเป็นรองเท้าผ้าใบแล้วกันจะได้วิ่งเร็วเนาะนี่เลยเอามาอีกเอามาอีก ไว้ในความรู้จะได้ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นเหรอโอ้จัดไปครับ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวมอนอย่างเยอะเลยเดี๋ยว ใจเย็นนะใจเย็นนะอุ้ยกอง โอเค เรียบร้อยเป็นไงเป็นไงพอเราได้กล่องมา ทีเดียวคือแบบว่าโอ้เฮ้ย โอ้โห แจ๋วเลย เมื่อกี้ผมเผลอไปเก็บแม่เหล็กมาเผลอไปเก็บแม่เหล็กมาเอ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรตัวอะไรงูโอ้โหงูเคลือบฮาคิเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นมาอีกแล้วเหรอบอส ว้าวหน้าตาบอสโคตรน่ารักเลย น่ารักจัด นะนี่นะ นี่เลยเพิ่มเลือด 1% ต่อครั้งแล้วก็เพิ่มระยะการรับสินค้าอีก 50% นะครับผมนี่จะได้แบบว่าเก็บได้ถี่ขึ้นนะไอ้เจ้าบอสตัวม่วงตายซะเถอะแก อย่าอยู่เลยนี่นะนี่นะ วู้ เรียบร้อยโหตอนนี้ปืนเราแบบว่าเต็ม steam มากเต็ม steam มากเลยนะครับผม ตอนนี้เวล39แล้วนะเพื่อนๆเอาแม่เหล็กมาแล้วเรียบร้อยเอามาเลยครับโอ้ เพื่อนดูเวลคือโอ้โหเวลแบบว่า เรียบร้อย มาเลยเจ้าบอส มาเลย อีเราไม่กลัวแกหรอกเจ้าบอส นี่นะ นี่นะ หุ้ยดาวกระจายมี5อันแล้ว ดาวกระจายมี5อันแล้วอ่ะ โหอย่างเยอะเลยเดี๋ยวหลบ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  นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ตอนนี้แบบว่า คะแนนแบบว่าโคตรเยอะเลยเมื่อกี้ เรียบร้อยเฮ้ยมีแม่เหล็กอีกแล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บแล้วกันโอ้ เย้ ได้รับชัยชนะวู้ ได้อะไรอ่ะปลดล็อกเฟส2แล้วเหรอโอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลย เฮ้ยมี shop ด้วยเหรอ shop ปลดล็อกแล้วเพื่อนๆโอ้ แล้วมีอะไรอีกอ่ะอุ้ยรางวัลกลุ่มว้าว แล้วทำไมตัวเราวิ่งอย่างนั้นนะ โอ้โหกล่องสมบัติทั่วไป กล่องสมบัติพรีเมียมว้าว โอ้โหแพ็กเกจของขวัญอุ้ยมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวดูซิอันนี้มันชี้ไปตรงไหนอ๋อเรามีกุญแจ2อันนะเพื่อนๆกดเลยครับผมไม่รอช้า ว้าวหุ้ยได้รองเท้ามา เดี๋ยวกดอีกรอบกดอีกรอบ ได้เสื้อมาด้วยแหละอุ้ยยังแจมเลยเฮ้ยผมมีกุญแจพรีเมียมด้วย โอ้โห ได้สร้อยมาด้วยแหละเพื่อนๆแจ๋วเลยแจ๋วเลยลองสุ่มอีกรอบนึง สุ่มอีกรอบนึงโอ้ยปืนไรเฟิลแจ๋วเลยแล้วเราสามารถใส่ยังไงอ่ะอ๋อใส่ตรงนี้เหรออันนี้นะครับผมอุ้ยเพิ่มพลังชีวิต 15% ลดความเสียหายจากกระสุนนะครับ 15% เลยเพิ่มพลังชีวิต 20อุ้ยเพิ่มแบบว่า2รอบเลยเหรอใส่เลยครับผมอันนี้เพิ่มพลังโจมตี 15% กับ 10% โอ้ผลของ skill อีก30แจ๋วอันนี้ก็ไม่ต่างกันเลยเพิ่มพลังชีวิตโอเคเลยนี่เลยปืนไรเฟิลครับผมดูภารกิจสิอุ้ยตอนนี้ภารกิจเราโอ้โห เราทำสำเร็จแล้วนะครับผม นี่เลย ได้อะไรมาก็ไม่รู้นะเป็นคะแนนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเฮ้ยความสำเร็จอ๋อได้เพชรมาเยอะแยะเลยเพื่อนๆ โอ้ เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วดูดูเพื่อนๆเป็นไงเป็นไงเป็นไงได้มาแบบว่าเกือบ200เพชรแล้วอ่ะพรสวรรค์นี่คืออะไรวะอ๋อ เอาไป up skill ใช่ไหมนี่เลยนี่เลยนี่เลยผม up รัวๆเลยนี่อ๋อผมรู้แล้วคะแนนนี้ก็คือคะแนนพรสวรรค์นี่เองส่งต่อไปนี่คืออะไรเอ่ยรางวัลกลุ่มอ๋อมันสามารถ warp นะครับผมต้องเข้ากลุ่มก่อนอ๋อ memory นี่คืออ๋อ เอาไว้สำหรับเอาได้ฟรีด้วย <laughs> แจ๋วเลยร้านค้ารายวันเอานี่ก็ได้ฟรีโอ้โหเพื่อนๆดูดิโอ้ยของฟรีอย่างเยอะเลยอะแล้ววันนี้คืออะไรสุ่มเกียร์ธรรมดาสุ่มเกียร์ที่ดีสุ่มเกียร์หายากโอ้ ลด 20% เลยเหรอแจ๋วแจ๋วแจ๋วเดี๋ยวไว้ให้มาครบเดี๋ยวค่อยอย่างนี้เนาะอุ้ยทองว้าวได้ฟรีด้วยเป็นไงมีแต่ของฟรีอ่ะอันนี้รางวัลเวทีคืออะไรเอ่ยอ๋อยังไม่ได้เนาะอ๋อได้แล้วโอเคแจ๋วเลย เป็นไงเป็นไงได้อีกแล้วนะครับผมขอแค่ออนนะแล้วก็ มีความสำเร็จอุ้ยความสำเร็จปลดอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ดู 340แล้วอ่ะเอ้ยแสดงว่าผมสุ่มมันนั้นได้แล้วดิมาเลยของหายากไหนดูสิหุยแหวนโอ้เจ๋งเลยไหนดูแหวนสิโอ้เพิ่มพลังโจมตีอีกแล้วอ่ะแล้วก็มีโอกาส 1% นะที่จะสังหารศัตรู แต่ว่าไม่มีผลกับบอสนะจัดไปครับผมใส่เลย นี่อ้าวใส่ไม่ได้นะครับอ๋อมันต้องใช้อันนี้ด้วยกันโอเคเข้าใจละไปเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเฟส2กันเพื่อนๆไปเลยแล้วก็ชอบท่าเต้นจังเลยดูดิโอ้โหตึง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 มา โอ้ตอนนี้เลือดเรา243แล้วเหรอโอ้ยไรเฟิลแบบว่ามีเลเซอร์ด้วยอ่ะเพื่อนๆโอ้โห โอ้โห เป็นไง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  เป็นไงเป็นไง วิ่งก่อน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 มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาเยอะแล้วโอ้โห level up แล้วครับผมเอาเป็น เพิ่มความเสถียรในการยิงแล้วกัน แล้วก็ บูมแมลงไปยังศัตรูที่ใกล้ที่สุดเหรอมาเลยครับผมมาขีปนาวุธเอาหลายอาวุธก่อนยิ่งดีนะครับผมตอนแรกมีกล่องอีกแล้วเพื่อนกล่อง ไปเอากล่องก่อนไปเอากล่องก่อนนี่ระหว่างทางก็เก็บ EXP ไปเรื่อยๆเก็บ EXP ไปเรื่อยๆ เอาระเบิดมือไปด้วย นี่แหละนี่แหละโอ้ยได้ตังค์มาแบบว่าเยอะแยะเลย ตังค์มาแบบเยอะแยะมากตอนนี้ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นเอาไปเลยครับผมโอ้โหอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้ยเพียบเลยเพียบเลยเพียบเลยโอ้โหนี่ขนาดเฟส2เนี่ยขนาดเฟส2เดี๋ยว เก็บ EXP ก่อนเก็บ ลองทำผ้าใบ มาเลยมาเลยมาเลย
ตัวเอง
ใจเย็นใจโอ้โหแต่ตัวจะโอ้โหอยากกับบอสตัวโอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงเจอระเบิดแล้วเข้าไปเป็นไงเป็นไง มาเลยเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังโจมตี เห็นแล้วผมอยากได้ปืนกลเลยตอนนี้ อยากได้ปืนกลเลยอ่ะอยากได้แม่เหล็กมากตอนนี้แบบว่าเก็บรวดเดียวได้ไหมแบบวูดเลยอะไรอย่างเงี้ย แว่นตานะครับผมแว่นตาเพิ่ม EXP แล้วก็เอาเพิ่ม Attack เอามาก่อนเลย เอามาแล้วครับบอส มาเลย มาเลยบอส มาเลย มาเลย นี่นะเจอระเบิดไปอุ้ยเอาเสื้อเกราะก่อนเลยเสื้อเกราะเสื้อเกราะเสื้อเกราะ นี่แน่บอสตัวแรกไปแงไปแงสุดยอด เฮ้อเอาเป็นขวดระเบิดด้วยเอาไปเลยเอาไปเลยแว่นความรู้นะครับผมนี่แล้วก็เสื้อเกราะเอาเสื้อเกราะมาเยอะเลยเฮ้ยปืนเลเซอร์ ว้าวเฮ้ยตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นปืนเลเซอร์แล้วเพื่อนๆโอ้ยแม่เหล็ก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  เอามาเลยมาเลยโอ้อยู่ไหนแม่เหล็กนี่ไงเอามาเลยครับผมโอ้ แจ๋วเลย แจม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  นี่เลยเอาแม่เหล็กมาเยอะๆครับแม่เหล็กมาเยอะๆเลยตอนนี้ เผื่อมันจะตกแม่เหล็กเพิ่มอีกนะ อยากให้ตกแม่เหล็กเพิ่มอีกจังเลย อุ้ยแต่ผมชอบปืนเลเซอร์นี้มากเลยปืนเลเซอร์นี้แบบว่าอย่างเถื่อน อย่างเถื่อนเลยเพื่อนๆดูดิยิงแบบว่า โอ้โหแบบว่า EXP คืออะไรตอนนี้ XP คืออะไรไม่เก็บเลยตอนนี้ลืมเก็บแล้วเนี่ยเล่นจนลืมเก็บเลยตอนนี้ <laughs> เอาระเบิดระเบิดระเบิด นั่นแหละถั่วต้ม วู้ฮู้ ฮ่าฮ่า นี่เลยเปิดกล่องเลยครับผมเปิดกล่องเลยตอนนี้ได้อะไรมาได้อะไรมาเอ่ย โอ้โห ของดีของดีของดี เอาเลยครับผมอุ้ยเมื่อกี้ลืมอัพรองเท้าอ่ะลืมอัพรองเท้าแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เหมือนกัน เลยใบพัดใบพัด เพิ่มความเร็วของกระสุนนะครับผมตอนนี้เรากำลังลงไปไหนเนี่ยลงไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันอุ้ยมาแล้วครับบอสกำลังจะเกิดบอสกำลังจะเกิดตอนนี้ บอสกำลังจะเกิดแล้ว มาเลยเจ้าบอสมาเลยนี่แน่มาสู้กันไอ้บอสตัวม่วง นี่ นี่แน่เราไม่กลัวเจ้าหรอกนี่เรียบร้อยเป็นไงเป็นไง โอ้โหบอสนี่แบบว่า <laughs> บอสตัวนี้ต้องยอมสยบกับเรา <laughs> เฮ้ยค้อนชอค้อนชอ <laughs> ค้อนทออะไรกันเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยค้อนทอ โอ้ย นี่มันแบบว่าโคตร epic โคตร epic เกมเลยเกมนี้อุ้ยแม่เหล็กแม่เหล็กแม่เหล็ก แม่เหล็กมาแล้วเรามาหาแล้วแม่เหล็ก เอามาเลยวู้ ฮ่าฮ่านี่ไงเรียบร้อยเรียบร้อยได้มาหลายเวลเลยเก็บทีนึงได้มาหลายเวลเลยในแผนที่ไม่มีอะไรบอกมาแล้วนะแต่ว่าไม่มีของแล้วตอนนี้มีแต่ EXP ล้วนๆ EXP ล้วนโอ้โห โอ้โหอันนี้ของดีของดีของดีเลยของดีเลยตอนนี้โอ้โหมาแล้วครับบอสมาแล้วไอ้เจ้าม่วงเอ้าไม่ใช่เจ้าม่วงนี่มันเจ้างูเจ้างูเอ อือหือ อือหือ นี่แหละนี่แหละเจ้างู เจ้างู นี่แน่ นี่แน่เรียบร้อยเจ้างูเป็นไงวู้ฮู้ เย้ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหวังว่าจะได้รับความสนุกไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่อง Pedngi ให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู